ห่างหายจากจอแก้วมาสักพักใหญ่นะครับสำหรับนักแสดงหนุ่มชื่อดังก็อต จิรายุนะครับทำเอาแฟนๆคิดถึงซึ่งเจ้าตัวเผยนะครับว่าที่หายไปเนี่ยเพราะไปลุยงานภาพยนตร์มาแบบเต็มตัวเลยทำให้ไม่ได้รับงานละครนะครับเจ้าตัวก็เผยนะครับว่าการทำงานละครเนี่ยมันต้องใช้เวลาเยอะกว่าครับเพราะว่าที่ผ่านมาโอ้โหทำงานหนักพอสมควรนะฮะมีจังหวะเวลาก็เลยขอพักบ้างพอมีเวลาก็เลยมาทำหนังนะครับนอกจากนี้เจ้าตัวยังบอกด้วยนะครับว่าพร้อมรับงานละครแล้วงานภาพยนตร์ก็ถือว่าก็เชื่อว่ามันมีงานทำทุกวันเหมือนกันนะครับก็เป็นการพัฒนาฝีมือไป
ตั้งใจหายตั้งใจหาย เปล่าคือตั้งใจไปทำหนังและเราเล่นหนัง2เรื่อง2ปีที่ผ่านมาที่หายไปจาก ทีวีอะไรเงี้ยละครมันมีการไทม์ไลน์ในการทำงานมันนานมาก8 เดือนก็ไม่เสร็จเนี่ย9 เดือนก็ไม่เสร็จ10 เดือนก็ไม่เสร็จเราเลยรู้สึกว่าโอเคเราทำงานติดกันมาหลายปีแล้วเราเลยอยากลองเบรกดูและอยากทำงานเรื่องที่บทเสร็จบ้าง ก็เลยไปรับเรื่องหนังคือจริงๆแสดงอะยังไงมันก็ใช้เทคนิคเดียวกันไม่ว่าจะเป็นหนังหรือละคร เพียงแต่ว่าวัฒนการทำงานในหนังกับในละครค่อนข้างต่างกัน หนังเราไม่มีเวลาประณีต พอเราไม่มีเวลาประณีตเสร็จสิ่งที่เราทำงานก็คือ เราต้องทำงานไปรอบทไปแต่พอทำหนังคือสคริปต์มันจบแล้วมันทำงานได้งานมันไม่มียากเราก็ไม่มีง่ายมีแต่ว่าใส่ใจมากน้อยแค่ไหนพร้อมครับพร้อมเพราะเราชอบทำงานทุกวันเรารู้สึกว่าเวลาเราทำงานเราได้ฝึก ให้ตัวเองมีคุณภาพมากขึ้นเก่งขึ้นอะไรเงี้ยถ้าไม่มีงานให้ทำเราจะเอาอะไรไปฝึกอ่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ